มาแน่แจกจริงสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ต กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมตัวให้พร้อม คาดเปิดให้ลงทะเบียนมีนา หกแปด นี้แน่นอน อัปเดตข่าวสารเรายังคงติดตามความคืบหน้า การแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ต หลายท่านก็ใจจดใจจ่อนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมทางด้านรัฐบาลเองก็ได้กดปุ่มในการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่อายุ หกสิบ ปี แต่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ จึงทำให้พลาดในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้ ก็มีคำถามนะคะ เข้ามาว่าแล้วจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอีกทีในรอบไหนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาติดตามความคืบหน้าสำหรับการลงทะเบียนของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่จะมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ล่าสุดนะคะ นายเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ หรือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์นะคะ ถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ครบตามขั้นตอนจึงไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้ ท่านมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะคะ ในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน แต่คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม หกแปด ส่วนการลงทะเบียนนะคะ จะลงทะเบียนในรูปแบบใด เดี๋ยวทางด้านรัฐบาลก็จะมาชี้แจงสำหรับนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียน แต่คร่าวๆคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านธนาคารของรัฐนะคะ แต่จะมีธนาคารอะไรบ้าง เดี๋ยวทางเราจะนำมาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง ก็กดติดตามช่องเราไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะคะสำหรับตัวเลขการโอนเงินทั้งหมด สาม ล้านคนนะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ข่าวดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เวลา แปดนาฬิกานายเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ระบุผลการโอนเงินหมื่น โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มผู้สูงอายุ ตัวเลขสั่งจ่ายนะคะ สามล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน รับเงินสำเร็จแล้วอยู่ที่ สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็ยังไม่ได้โอนเงินสำเร็จจะอยู่ที่ สองแสนห้าร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุที่ไม่ได้รับเงิน เนื่องจากว่า เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ สอง จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถานะบัญชีมีปัญหาเช่นบัญชีถูกปิดหรือบัญชีติดเงื่อนไขนะคะ วิธีแก้ไขเพื่อเตรียมรับเงินในรอบโอนจ่ายซ้ำในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แต่ท่านต้องเตรียมบัญชีของท่านให้พร้อมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์คือรอบแรก โดยแนะนำให้ท่านตรวจเช็คบัญชีของท่านว่าท่านนะคะผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยังในส่วนของพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หลายท่านก็ไปผูกใส่กับเบอร์โทรนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านรัฐบาลมีข้อมูลเพียงตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง สิบสาม หลัก หากท่านไปผูกกับพร้อมเพย์ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์จะทำให้การโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ดังนั้นต้องรีบแก้ไขด่วน แล้วก็กรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิด บัญชีติดเงื่อนไขต่างๆ แนะนำให้ท่านเข้าไปเช็คกับธนาคารโดยตรงนะคะ การโอนเงินในรอบของรัฐบาลที่ผูกกับพร้อมเพย์เป็นธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ดังนั้นก่อนจะผูกพร้อมเพย์แนะนำให้ท่านตรวจเช็คดีๆก่อนนะคะ สำหรับนี้ก็คือตัวเลขในเรื่องของการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไปเมื่อเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนายกนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ก็ทำการกดปุ่มโอนเงินเพื่อแจกให้กับคุณพ่อคุณแม่อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยเดี๋ยวทางเรานะคะจะรวบรวมข่าวสารในเรื่องของการลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะคะเสียใจไปหรืออย่าพึ่งท้อในเรื่องของการรับเงินหมื่น หากท่านเข้าเงื่อนไขนะคะมีสิทธิ์รับเงินหมื่นอีกรอบในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ